ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายพ่อใหญ่อ้วนคนผู้หายขี้โผใหญ่ มื้อนี้ก็เอานกเขาชวาขึ้นไว้ครับเป็นนกตัวใหม่ครับเพิ่งเอามา ตัวใหม่มันซื้อประดูเงินครับเจ้าประดูเงิน นะครับนี่เพิ่งซื้อมาจากพูดละครับทางบ้านหนองบอน นะครับ ซื้อมาเมื่อวานก็เลยพักหนึ่งมือมื้อนี้ก็เลยมาลองเบิ่งว่าเป็นจังได ปรากฏว่าติดครับได้ยิน มันแต่เสียงดินปุ๊บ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 อยู่พุ่นล่ะครับเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวสิเอาลงมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งซะก่อนนะครับ เจ้าประดูเงิน นะครับ แหกหมานครับแหกหมานของเจ้าประดูเงินมือแรกนะครับขึ้น นี่ครับว่ามันสิติดนกเขา สว่า ด้านไปติดนกเขาไฟนกน้อยนี่ มาจังไดอีพออีแม่นะครับ ก็บ่เป็นหยังนะครับติดมากกับปล่อยคือเก่า นะครับเนี่ยครับเจ้าประดูเงินนกตัวใหม่ของพ่อใหญ่อ้วนนะครับ ครั้งแรกที่ขึ้นมือแรกเอาบ่เป็นหยังติดหยังกระซัง ก็คือถือว่าหมานแหละครับถือว่าติดก็โอเค ก็สิขึ้นไหมครับ ปล่อยแล้วก็สิขึ้นไหมขึ้นหมองเก้านี่แหละ เอาปล่อยซะก่อนตัวนี้ปล่อยนะครับ ขึ้นจนกว่ามันสิได้นกเขาชวาเพื่อละ ก็เจอกันไหมครับถ้าเถื่อมันได้นะครับเนาะ สวัสดีครับ